เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอลซีเพื่อนชาวกีฬาเป็ดทุกคนนะผมวันนี้นะก็การเล่นดราก้อนคุกกี้ดอกบัวศักดิ์สิทธิ์คู่กับสัตว์เลี้ยง epic ของมันกันนะผมกับลูกออสจอมดื้อกันเนาะโอเค ก็สำหรับเซตนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเซตที่ buff มาเหมือนกันนะผมจริงๆก็อัดต่อมาจากคลิปที่เล่นคู่กับตัวของมังกรเกล็ดบัวแหละ แต่ว่าเพื่อให้เห็นความแตกต่างนะผมผมก็เลยจะเปลี่ยนมาเล่นเป็น skin ระดับ epic แทนนะผมเพราะ skin ระดับ epic อันนี้เนี่ยเป็น skin ที่ได้จากกิจกรรมในช่วงที่ดอกบัวมันได้ candy พิเศษพอดีเนาะอืมก็ได้ skin นี้มาจากการทำกิจกรรมฟรีนะผมเพราะถ้าใครไม่ทันเนี่ยก็น่าจะต้องไปเปิดจากหีบสุ่มเอา <laughs> ว่ามีโอกาสออกอยู่นะผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสออกนะ พวก skin ที่เป็นกิจ skin limited กิจกรรมอะไรเงี้ยก็น่าจะไปลงพวกหีบที่มันเป็นหีบที่ต้องใช้ไอ้สามดาวลุงกับไอ้ตัวสามพันดาวทองแลกเอานะผมซึ่งยิงไม่ค่อยคุ้มหรอกเพราะว่ามันมีโอกาสออกของซ้ำด้วยนะผมดังนั้นก็พยายามพวกกิจกรรมที่มันแบบเป็น skin limited จากกิจกรรมอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้เก็บเก็บไว้ตั้งแต่ตอนที่มันมาจะดีที่สุดนะผมโอเคก็สำหรับดอกบัวศักดิ์สิทธิ์ในการเล่นคู่กับสัตว์เลี้ยงลูกออสจอมดื้อเนี่ยต้องบอกเลยว่าจังหวะจะเหมือนกับการเล่นคู่กับสัตว์เลี้ยง legendary เลยนะผมเพราะว่าความสามารถของสัตว์เลี้ยงจะคล้ายๆกันก็คือหลักๆเนี่ยสัตว์เลี้ยงจะมีความสามารถในการให้แต้มแล้วก็ให้พลังชีวิตเหมือนกันเลยนะผมแต่สิ่งที่ต่างกันเนี่ยคือสัตว์เลี้ยง epic ตอนเนี้ย cooldown จะค่อนข้างเร็วกว่าสัตว์เลี้ยง legendary พอสมควรนะผมถึงแม้ว่าในเกมเนี่ยถ้าเราไปอ่านในตัวหน้า skill เนี่ยจะเห็นว่าสัตว์เลี้ยง legendary cooldown เร็วกว่า แต่ว่าเวลาใช้งานจริงอะ เรื่องของ delay สัตว์เลี้ยงอะค่อนข้างเห็นผลเยอะอยู่นะผมคือสัตว์เลี้ยง epic เนี่ยมันไม่ค่อยมี delay เยอะนะพอมัน skill ปุ๊บปึ้งเสร็จนะผมเนี่ยเห็นไหมมันเสร็จละแต่ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยง legendary เนี่ยต้องชาร์จปุ๊บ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 แล้วค่อยให้เลือดนะผมดังนั้น delay โดยรวมเนี่ยแน่นอนสัตว์เลี้ยง epic ก็ค่อนข้างให้ cooldown ที่เร็วกว่านะผมซึ่งสัตว์เลี้ยง epic ตัวลูกออสเนี่ยก็ได้มีการ nerf cooldown เหมือนกันไป ศูนย์จุดห้า วินะผมก็คือ nerf เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ nerf เยอะเหมือนตัวไอ้มังกรเกล็ดบัวนะผมดังนั้นตัวของการเล่นคู่ดอกบัวคู่กับไอสัตว์เลี้ยงลูกออสเนี่ยยังสามารถตกหลุมได้หนึ่งครั้งนะผมอ่ะสามารถตกหลุมได้หนึ่งครั้งเหมือนเดิม แต่ตรงจังหวะท้ายอาจจะหวาดเสียวขึ้นนิดนึง ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคือลงได้เลยสบายๆนะผมมันเลือดเหลือแบบ flow flow เลย แต่พอปรับมารอบเนี้ยก็คือเลือดจะเหลือแบบปริ่มหลอดนิดนึงตรงจังหวะท้ายถ้าสมมติว่าตกหลุมนะ ดังนั้นเซตนี้เนี่ยถามว่าจำเป็นต้องตกหลุมไหมก็คือตกได้ถ้าจะเอาระยะทางเพิ่ม แต่ไม่ได้จำเป็นนะผมอ่ะบอกไว้งี้ละกัน แต่อันเนี้ยผมจะลงไปหนึ่งครั้งนะผมเพื่อให้ดูว่ามันสามารถทำระยะทางเพิ่มได้จากการที่สามารถตกหลุมได้หนึ่งครั้ง ก็คือตอนนี้สัตว์เลี้ยงในการเล่นคู่กับสัตว์เลี้ยง epic เนี่ยจังหวะจะยังเหมือนเดิม แม้ว่าการเพิ่ม cooldown มา ศูนย์จุดห้า วิ อาจจะมีผลนิดนึงในเรื่องของจังหวะท้ายอะไรเงี้ยอาจจะหวาดดูหวาดเสียวขึ้น แต่โดยรวมไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมมากนะดังนั้นในการเล่นดอกบัวคู่กับไอสัตว์เลี้ยงลูกออสเนี่ยก็ยังมีข้อดีที่คล้ายๆเดิมก็คือจังหวะเนี่ยจะเหมือนกับตอนก่อนปรับ patch เลย ก็คือสามารถลงหลุมได้หนึ่งครั้ง แล้วก็ทำให้มีโอกาสวิ่งไปได้ไกลกว่านะผมแต่โดยรวมเนี่ยแน่นอนว่าแต้มจะน้อยกว่านะผมเพราะว่า แต้มถึง combo bonus เนี่ยจะบวกแต้มเยอะกว่าก็จริงแต่ความสามารถสัตว์เลี้ยงเนี่ยแต้มห่างกันพอสมควรนะผมเอาอันนี้ผมไปเผลอโดดสองนิ้วนะผม เอ่อสัตว์เลี้ยงเนี่ยเห็นไหมมันแต้มให้น้อยให้ค่อนข้างน้อยนะผมมันแต้มให้ครั้งหนึ่งอะได้อย่างเก่งเลยก็ไม่เกินสองล้านนะผมจากความสามารถสัตว์เลี้ยงเนาะดังนั้นในเรื่องแต้มเนี่ยแน่นอนสัตว์เลี้ยง Legendary มังกรเกล็ดบัวเนี่ยให้แต้มเยอะกว่าค่อนข้างขาดพอสมควรนะผมสัตว์เลี้ยง epic เนี่ยจะเด่นในเรื่องของ cool time แล้วก็เรื่องของการให้เลือด delay ที่น้อยกว่านั่นเองเนาะโอเคผมก็เรียกพี่แก้วมังกรออกมานะผมก็ถือว่าคลิปนี้ได้มาทำการอวด skin ใหม่ของแก้วมังกรกันนะผมซึ่งก็ตัดใจแลกมาเป็นที่เรียบร้อยตอนแรกอะกะว่าจะรอแต่ว่าผมรู้สึกว่าอืมยังไงเราก็ไม่มีทางเปิดได้อยู่แล้วแหละดังนั้นก็เลยอ่ะแลกมาก่อนเลยตัวหนึ่งละกันผมก็เลยเลือกแลกพี่แก้วมานะผมเพราะคิดว่าน่าจะได้ใช้พี่แก้วมากกว่าก็เลยเลือกพี่แก้วมาก่อนนะผมก็เป็น skin ระดับ Legendary ที่เพิ่งมาใน patch นี้นะผมก็ถือว่าเป็น skin ที่เท่มาก <laughs> ผมชอบมากนะผม skin นี้คือผมชอบแบบที่มันเป็นมีความแบบเป็นสีทองแดงอ่ะเออมันตัดกันแสบตาดีแสบตูดมากนะผมคือสีแบบพริกเป็นพริกเป็นเป็นไร่อ่ะเออพริกสิบไร่ก็ยังไม่เผ็ดเท่านะผมคือสีจี๊ดจ๊าดมากผมชอบมากคือมันใช้ความเป็นทองผสมกับแดงนะผมคือมันก็เป็นส้มแหละเออพอสีมันโทนรวมกันออกมามันก็ดูเป็นส้มแหละแต่แบบ มันออร่าดูเด่นนะเออมันเป็นสีอุจจาระที่ดูเด่นดีนะผม <laughs> ผมก็เลยชอบมากแล้วตอนที่มันบินตอนที่มัน skill อะไรเงี้ยคือแบบมันดูเป็นแบบมังกรทองอ่ะเออก็เลยแบบชอบมากนะผมแต่ว่าคลิปนี้อย่างที่บอกไปว่าจุดประสงค์หลักน่าจะไม่ใช่มาการเล่นไม่ใช่การเล่นดอกบัวคู่กับสัตว์เลี้ยงลูกออสหรอกจุดประสงค์หลักในคลิปนี้ก็คือมาเพื่ออวด skin แก้วมังกรนะผม <laughs> มาเนี่ยโอ้ชอบมากนะผมเนี่ย skill effect มันสวยมากเลยนะเสียดายที่รอบนี้มันยังไม่ทำไอ้ skin ล็อบบี้กับ skin เพชรมาด้วยนะ อ่ะโอเคก็จบที่แปดร้อยสิบสามล้านเนาะอย่างที่เห็นว่าแต้มเนี่ยมันจะน้อยกว่านะผมถ้าเทียบกับสัตว์ Legendary เนาะ โอเคเรามาต่อกันที่ เอ็ม สอง กันนะผมก็ใน เอ็ม สอง เนี่ยผมจะใช้เป็นเซตหมีล้วนเนาะก็สำหรับผัดสองที่เล่นกับเซตลูกออสเนี่ยผมมองว่าก็จะเล่นได้หลากหลายกว่าตัวของเซตของมังกรเกล็ดบัวนะผมด้วยความที่มังกรเกล็ดบัวเนี่ยมันโดน nerf cooldown ไปค่อนข้างเยอะเนาะมันเพิ่ม cooldown มาถึง สี่จุดสี่ วิเลยในขณะที่ลูกออสเนี่ยมันเพิ่มมาแค่ ศูนย์จุดห้า วินะผมซึ่งการเพิ่ม ศูนย์จุดห้า วิตรงเนี้ยผมมองว่าไม่ค่อยมีผลจังหวะในการเล่นดอกบัวเนี่ยยังเล่นเป็นจังหวะเดิมจาก patch ก่อนได้เลยก็คือดอกบัวเนี่ยสามารถตกหลุมได้ทีนึงอย่างที่บอกไปว่าเลือดมันเหลือพอนะผม ก็จะเล่นง่ายกว่าอ่ะถ้าเทียบกันเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันให้เลือดได้เยอะกว่าหนึ่งครั้งพอดีสำหรับผัดสองมันก็ทำให้ตัวเลือกในการใช้ผัดสองอะไรเงี้ยจะค่อนข้างดีกว่านะผมซึ่งถ้าเทียบเรื่องแต้มเนี่ยก็อันนี้เทียบกันในเซตสูงสุดนะตัวของสัตว์เลี้ยง Epic กับสัตว์เลี้ยง Legendary เนี่ยเซตโดยรวมถ้าเป็นเซตแบบสูงสุดอะแต้มจะห่างกันโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสิบล้านได้นะครับ ห้าถึงสิบ ล้านเนาะแต่อันนี้ในกรณีที่เทียบเซตสูงสุดซึ่งเซตสูงสุดของสัตว์เลี้ยง Epic เนี่ยมันได้เปรียบกว่าตรงที่มันใช้เป็นผลัดสอง Legendary ด้วยนะครับแต่ถ้าใช้เป็นผลัดสอง Epic เหมือนกันเนี่ยผมมองว่าก็อาจจะห่างกันอยู่ที่ประมาณแบบ สิบห้ ห้าถึงยี่สิบ ล้าน เพราะว่าอันนี้มันดูแบบไม่ห่างด้วยความที่แบบใช้แก้วมังกรผลัดสองด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นเหตุผลเนาะก็เลยมองว่าแต้มเนี่ยอาจจะดูห่างกันไม่เยอะมาก แต่ผมมองว่ามันก็โอเคกว่าตัวของสับปะรดกับแก้วมังกรที่เล่นคู่กับสัตว์เลี้ยง epic นะ คือ สอง ตัวนั้นเนี่ยเล่นคู่กับสัตว์เลี้ยง epic เนี่ยแล้วเล่นคู่กับสัตว์เลี้ยง legendary เนี่ยอันนั้นห่างกันเยอะแบบชัดเจนเกินไปนะแต่พอมาเป็นดอกบัวคู่กับสัตว์เลี้ยง epic แล้วเทียบกับดอกบัวเล่นคู่กับสัตว์เลี้ยง legendary เนี่ยผมมองว่าอันเนี้ยยังอยู่ใน range ที่รับได้ไม่ได้ห่างกันมากขนาดนั้นเมื่อเทียบกันนะก็เลยอาจจะได้เปรียบกว่าตรงจุดนี้นิดนึงสำหรับดอกบัวก็คือมันสามารถใช้งานได้ค่อนข้างแบบโอเคกว่า แถมในการเล่นคู่กับสัตว์เลี้ยง epic เนี่ยมันมีข้อดีคืออย่างที่บอกไปว่ามันหาผลัดสองมาเล่นคู่ด้วยง่ายกว่า เพราะว่ามันใช้พวกผลัดสองที่เป็นจังหวะเก็บขวดใหญ่สองขวดเป๊ะได้หลายตัวนะผมเช่นมาล่าคอฟฟี่แคนดี้อกชุนไดโนดอกไม้น้ำอะไรพวกนี้เนาะมันสามารถใช้ได้ในขณะที่ถ้าเล่นเป็นสัตว์เลี้ยง legendary เนี่ยมันจะใช้พวกนั้นไม่ได้นะถ้าเล่นสัตว์เลี้ยง legendary เนี่ยก็ต้องเผื่อพวกตัวที่ใช้ skill เร็วกว่านิดนึงมาเพื่อเอามาเล่นคู่ เช่นพวกแบบลองเดอชาสมอหรือพวกถังหูลู่ส้มอะไรแบบนี้นะมันถึงจะใช้ได้เนาะมันก็อาจจะเป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบที่ต่างกันนะแต่แน่นอนแต้มเนี่ยถ้าเทียบโดยรวมสัตว์เลี้ยง legendary ก็ยังดีกว่าอยู่ดีนะเพราะด้วยความที่ความสามารถต่อรอบของสัตว์เลี้ยงเนี่ยอันนี้ผมพูดไปตั้งแต่คลิปก่อนแล้วเนาะว่าความสามารถต่อรอบของสัตว์เลี้ยงเนี่ยแต้มที่ให้มันค่อนข้างต่างกันพอสมควรเลยเนาะสัตว์เลี้ยง legendary เนี่ยแต้มต่อรอบผมไม่ได้นับจริงจังนะแต่ว่าต่อรอบเนี่ยมันก็ค่อนข้างห่างกับสัตว์เลี้ยง epic เยอะนะต่อรอบนี้ผมมองว่าแต้มเนี่ยอย่างต่ำก็ประมาณแบบ สามสี่ ล้านละอันนี้คือยังไม่ได้นับละเอียดเลยนะในขณะที่สัตว์เลี้ยง epic เนี่ยแต้มต่อรอบก็คือได้อย่างมากไม่เกินสองล้านนะคือแต้ม base จากความสามารถสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะอยู่ที่ล้านห้านะอืมแล้วก็พอมันใช้ความสามารถปุ๊บเนี่ยถ้ามันไปกินเยลลี่หรือมันไปทำลายสีขวางในระยะได้เนี่ยมันก็จะบวกแต้มขึ้นมาเนอะอย่างรอบนี้ก็บวกประมาณล้านเก้าจากล้านห้าก็มาเป็นล้านเก้าเนาะก็บวกมาประมาณสี่แสนเนาะก็คือสัตว์เลี้ยง epic เนี่ยแต้มต่อรอบก็คือน้อยเนาะ <laughs> ไม่ได้เยอะเลยเนาะมันได้เปรียบในเรื่องของการที่มันเสกเลือดได้เร็วกว่าเฉยๆเนาะแล้วก็มีเรื่องของแต้มจาก combo bonus ที่บวกเยอะกว่า combo bonus ของสัตว์เลี้ยง epic เนี่ยใช้คู่กันกับดอกบัวแต้มของ combo bonus เยอะกว่าเนาะแต่แน่นอนแต้มโดยรวมออกมาเนี่ยมันก็ต้องน้อยกว่าอยู่แล้วเพราะว่าความสามารถของสัตว์เลี้ยงต่อรอบเนี่ยมันให้น้อยกว่าพอสมควรเนาะก็สัตว์เลี้ยง Legendary ก็จะยังได้เปรียบจากตรงจุดนี้เนาะแต่ก็นั่นแหละยังดูดียังมีทรงในการเล่นมากกว่าเนาะถ้าเทียบกับพวกแก้วมังกรสับปะรดที่สัตว์เลี้ยง epic ก็คือไม่ได้เรื่องเลยเนาะคือแก้วมังกรเนี่ยใช้คำว่าไม่ได้เรื่องได้เลยใช้ใช้คำว่าไม่ได้เรื่องได้เต็มปากเต็มคำเลยเนาะแต่ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยง epic ของแก้วของสับปะรดเนี่ยผมมองว่ายังมีด่านที่เล่นได้ถ้าในกรณีที่วิ่งสั้นอะไรเงี้ยแต้มก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเนาะแต่ถ้าเป็นด่านยาวปุ๊บก็คือง่อยแดกเหมือนกัน <laughs> เพราะว่า สัตว์เลี้ยงไม่ได้ช่วยอะไรในการเพิ่มเลือดเลยนั่นเองนะผมก็จะค่อนข้างแบบใช้งานยากกว่า แต่ถ้าเทียบกับดอกบัวอะไรเงี้ยอะสัตว์เลี้ยง epic มันไม่ได้ต่างกับสัตว์เลี้ยง legendary มากขนาดนั้นนะผมก็จะเป็นข้อได้เปรียบที่ดีกว่าตรงจุดนี้เนาะก็คือเล่นง่ายกว่านั่นเองแลกมากับแต้มที่น้อยกว่านะผมก็ถือว่าโอเคนะอืมทรงโอเคกว่านะผมอ่ะโอเคก็ผัดสองเนี่ยผมใช้เป็นแก้วมังกรยาวๆเลยนะสำหรับในคลิปนี้ให้ดูแต้ม potential สูงสุดนะผมแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เนี่ยจุดประสงค์หลักของคลิปนี้ก็คือมาเพื่ออวด skin พี่แก้วนะผม <laughs> ผมชอบจริงนะ skin พี่แก้วมันสวยมากนะผมคือจริงของสับปะรดก็โอเคแหละก็ชอบเหมือนกันนะผมแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบ skin ธีมแนวแบบความมืดเท่าไหร่ผมชอบธีมแนวแบบแสงสว่างมากกว่า ผมก็เลยชอบของพี่แก้วมากกว่านะผมพี่แกแบบใส่เกราะทองอะไรเงี้ยเซนเซย่ามาเองดาคิชิเมตา <laughs> โอเค ก็จบที่ แปดร้อยสี่สิบเก้า ล้านนะผมมา เดี๋ยวเราไปปิดกันที่ เอ็ม สาม กันเนาะ โอเค เรามาปิดกันด้วย เอ็ม สาม กันกับพื้นที่จะส่งพิซซ่านะผมแล้วในด่านนี้เนี่ยจะใช้เป็นสมบัติทำแต้มเหมือนเดิมเนาะ ก็คือใช้เซตเดียวกับที่เล่นใน เอ็ม หนึ่ง เลยนะผม ก็จริงๆมีคนขอให้ผมเล่น เอ็ม สี่ กันมานะ แต่ว่าอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะผมเผื่อใครขอผมเล่น เอ็ม สี่ นะ คือตอนเนี้ยผมยังไม่ได้ไต่ถ้วยขึ้น Legend นะผมผมเลยยังไม่ได้ปลดล็อก เอ็ม สี่ ก็เลยยังไม่ได้เล่น เอ็ม สี่ นะผมยังไม่รู้เลยว่าด่าน เอ็ม สี่ หน้าตาเป็นไง ยังไม่มีข้อมูลเลยเลยนะผมเห็นแค่แต้มเห็นแค่เซต scoreboard ก็ต้องขออภัยด้วยที่ผมเป็นคนขี้เกียจไต่ rank นะผมแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวสัญญาว่าในการ re-rank รอบหน้าจะพยายามไต่ขึ้น Legend ให้ เพื่อจะได้เอาด่านมารีวิวให้ดูนะผมอ่าจะได้ดูได้ว่าด่านระดับแบบสี่ดาวขึ้นไปอะไรเงี้ยมันทำแต้มมันแบบด่านมันเป็นยังไง มันต้องทำแต้มประมาณไหนเซตทำแต้มมันเป็นยังไงนะผมซึ่งจริงๆผมที่ผมมองว่ามันไม่ได้ที่ผมไม่ได้รีบไต่ขึ้นไปแล้วผมไม่ได้มองว่ามันจำเป็นต้องไต่ขึ้นไป เพราะว่าไอเซตของด่านนั้นอะมันไม่เหมือนเซตปกติที่เล่นกันใน เอ็ม หนึ่ง สอง สามนะผมคือผมมองว่า เอ็ม สี่ อ่ะมันเป็นสำหรับคนที่แบบระดับสูงแล้ว ซึ่งกว่าจะไต่ไปถึงจุดนั้นส่วนใหญ่เขาก็เล่นกันแบบของ full อะไรกันอยู่แล้วไง ผมก็เลยมองว่าก็อาจจะไม่ได้จำเป็นนะผมแต่ว่าในเมื่อมีคนขอมาก็เดี๋ยวผมจะพยายามไต่ขึ้นไปละกัน ก็ขอโทษด้วยที่อาทิตย์แรกขี้เกียจนะผม <laughs> โอเค อันนี้ผมลงหลุมสำหรับบัวหนึ่งรอบนะผมเพื่อยื้อระยะเพิ่มเติมเนาะ อุ้ยพลาดหมีไปสามชิ้นเลยนะเมื่อกี้ จริงถ้าโดดดีๆผมจะพลาดหมีแค่ชิ้นเดียวนะ คือตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นหลุมที่น่าลงสุดแล้วไง เพราะว่ามันเสีย มันน่าจะแบบโอเคสุด คือตรงนี้ผมจะลงก่อนเพราะว่าผมจะให้ดอกบัวเนี่ยมันจะได้กินระยะลูกไฟจากตรงที่มันเก็บพร้อม skill พอดีเนาะ มันก็จะไปได้ไกลขึ้นจากตรงจุดนี้เนาะ เนี่ย มันก็จะมาได้ไกลขึ้นเนาะ ก็แนะนำว่าให้ลงก่อนที่จะเก็บลูกไฟตรงจุดนี้นะ อืม ก็คือยังไงก็ได้ ลงหลุมไหนก็ได้ ขอให้มาเก็บตรงจุดนี้ก็พอ แต่ที่ผมไปลงจุดนั้นเพราะว่าผมให้สัตว์เลี้ยงใช้ skill แล้วก็ค่อยลงหลุมพอดีจะได้เก็บเยลลี่ให้ไง อืม จริงๆถ้ามีพวกสมบัติช่วยเก็บเยลลี่ด้วยผมว่าน่าจะเล่นง่ายกว่านี้นะสำหรับตรงจุดตกหลุมนะผม อ่าโอเค ก็อย่างที่บอกไปว่าพอเรา ยื้อระยะได้จากการลงหลุมหนึ่งรอบเนี่ยมันก็จะทำให้ไประยะได้ไกลขึ้นนิดหนึ่งนะถ้าบางจังหวะอย่างด่านเนี้ยมันก็จะมีจังหวะอย่างจุดเมื่อกี้ที่การลงหลุมค่อนข้างมีประโยชน์นะทำให้ดอกบัวเนี่ยไปได้ไกลขึ้นจากการที่มันกินระยะของลูกไฟไปพร้อมกับ skill ได้ไกลขึ้นพอดีนะก็จะทำให้กินระยะไปได้ไกลขึ้นจากตรงจุดนี้ก็จะได้เปรียบเรื่องระยะนิดนึงนะแล้วอย่างที่บอกไปก็คือตัวของเซตนี้เนี่ยมันตกหลุมได้หนึ่งที แต่ถามว่าจำเป็นต้องตกหลุมตลอดไหมผมมองว่าไม่ได้จำเป็นนะผมอันนี้บอกไว้ก่อนนะเออมันไม่ได้จำเป็นมากนะผมคือการตกหลุมก็แค่ทำให้ยื้อระยะเพิ่มได้นิดนึงก็อาจจะเหมาะกับบางด่านบางเซตอย่างในด่านเนี้ยตกหลุมผมมองว่าดีกว่า เพราะว่ามันได้ระยะทางจากลูกไฟตอนใช้ skill พอดีอย่างตรงจุดที่เข้าด่านสามถูกไหมอ่ะแต่ถ้าเป็นด่านอื่นที่มันไม่ได้จำเป็นอะไรเงี้ยบางจุดไม่ได้มีลูกไฟให้เก็บอะไรเงี้ยอืมก็ไม่ได้จำเป็นมากนะผมดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับด่านขึ้นอยู่กับจุดด้วยสำหรับการลงหลุมเนาะแต่ถามว่าลงดีไหมก็ถ้าลงได้ก็ลงดีก็ลงก็ได้นะผมไม่ผิดเนาะอ่ะเห็นไหมเนี่ยระยะมันก็จะดึงมาได้ไกลกว่าเดิมพอสมควรเลยนะผมถ้าเทียบกับที่ผมเล่นมังกรเกล็ดบัวคลิปก่อนก็จะเห็นว่าเออระยะเนี่ยขึ้นมาไกลระดับหนึ่งเหมือนกันนะผมโอเคก็เรียกพี่แก้วลงมาเหมือนเดิมนะผมเอาจริงๆไหม skin เนี้ยผมมองว่าแม่งเหมือนเซนเซย่าจริงๆนะ <laughs> เกราะทองอร่ามมาเลยนะผมถึงผมจะบอกว่ามันสีเป็นสีเหมือนสีอุจจาระก็เถอะนะผมแต่ว่านั่นแหละก็เท่นะผมถึงจะอุจจาระแล้วไงก็เท่อยู่ดี พลังแห่งเซนเซย่าคอสโมเกราะไฟนะผม <laughs> ชอบจริงๆนะเออ skin มันสวยมาก แล้วตอนที่มันเป็นแบบ คือผมชอบสีเปลวไฟร่างนี้มากเลยอะแต่เอาจริงๆก็มีจุดที่ไม่ชอบอยู่เหมือนกันก็คือ ผมไม่ชอบไอ้ตรงที่ผมไม่ชอบไอ้เยลลี่แก้วมังกรร่างนี้เท่าไหร่มันเป็นสีแดงแบบแดงฉานอะผมชอบของสีร่างเดิมที่มันเป็นสีเขียวแดงมากกว่านะผมแต่ก็ถือว่าโอเค ทดแทนด้วยเรื่องของเอฟเฟกต์ skill ที่แบบสวยขึ้นเยอะนะผมอืมก็ถือว่าเป็น skin ที่สวยนะอืมแล้วก็ผมชอบอีกอย่างตรงที่แบบผมชอบที่เขาให้ทำผมแก้วมังกรดูยาวๆเหมือนเป็นผ้าคลุมดีนะผม <laughs> เออก็ดูเท่ดีนะสำหรับ skin นี้ก็นั่นแหละนะผมก็ค่าเสียหายก็ร้อยแปดสิบดาวเกลือนะผม <laughs> ส่วน skin สับปะรดนี้ก็เดี๋ยวขอดูอีกทีละกันว่าเออจะเก็บไหวหรือเปล่านะอืมแต่คิดว่าน่าจะเก็บได้คือมันได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ช้าได้เร็วแค่นั้นแหละนะผมประเด็นมันมีอยู่แค่นั้นแหละ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาผมก็ช็อตระดับหนึ่งนะผมโดน candy พี่แก้วเข้าไปก็ โดน candy สองตัวนั้นเข้าไปก็คือจุกอยู่นะผมอ่าโอเค ก็จบที่แปดร้อยสิบแปดล้านเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปสรุปดอกบัวคู่กับตัวของสัตว์เลี้ยงลูกออสกันดีกว่านะครับ โอเค ก็อย่างที่เห็นนะผมสำหรับดอกบัวเนี่ยในการเล่นคู่กับลูกออสเนี่ยถ้าเทียบกับเซตสูงสุดเนี่ยก็จะห่างกันอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านเป็นต้นไปนะผมเออถ้าเป็นในด่านแรกเนี่ยเอาไปเทียบกับเซตสูงสุดนะด่านแรกผมเล่นได้ที่ แปดร้อยสิบสาม ล้านถูกไหมเซตสูงสุดดอกบัวเนี่ยทำได้ที่ แปดร้อยสามสิบนะผมซึ่งถ้าเล่นดีเนี่ยผมว่าให้อย่างมากเลยก็อาจจะได้สักประมาณแบบ แปดร้อยสิบห้า แปดร้อยสิบหก ประมาณนั้นนะผมก็ห่างกันประมาณ สิบห้า ล้านอยู่ดีเนาะส่วนถ้าเป็นในด่านวิหารวีรบุรุษเนี่ยอ่ะอันนี้มีเซตที่เห็นชัดเจนเพราะว่ามีเซตติด scoreboard นะผมก็คือเซตที่ใช้ผัดสองแก้วมังกรเนี่ยตอนนี้ทำได้ที่ แปดร้อย สี่สิบเก้าจุดเก้า นะผมก็เกือบแปดร้อยห้าสิบ ในขณะที่เซตดอกบัวคู่กับมังกรเกล็ดบัวในด่านนี้ทำได้ที่ แปดร้อยหกสิบเอ็ด ก็ห่างกันประมาณ สิบเอ็ด ล้านนะผมส่วนพื้นที่จะส่งพิซซ่านะผมอันนี้ก็ถ้าเป็นเซตสูงสุดเนี่ยทำได้ที่ แปดร้อยยี่สิบหก ในขณะที่เซตผัดแก้วมังกรที่ผมเล่นเนี่ยทำได้ที่ แปดร้อยสิบแปด ล้าน ถ้าเล่นแบบ perfect ผมว่าก็คงได้ประมาณ แปดร้อยยี่สิบ ต้นๆเหมือนกัน ถ้าเป็นในด่านนี้เนี่ยก็อาจจะห่างกันประมาณแบบ หกเจ็ด ล้านก็คืออาจจะดูไม่เยอะมากนะผมก็อย่างที่เห็นไปว่าสัตว์เลี้ยง epic เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างใช้ได้นะผมแต่อันนี้มันอาจจะดูไม่ห่างเยอะเพราะว่าผมใช้ผัดสองแก้วมังกรด้วย ถ้าใช้เป็นผัดสอง epic เนี่ยก็อาจจะบวกเพิ่มขึ้นไปอีกนะผมก็ดังนั้นให้ตีไปเลยสำหรับสัตว์เลี้ยง epic กับสัตว์เลี้ยง legendary เนี่ยสำหรับของดอกบัวเนี่ยห่างกันก็คือตั้งแต่ สิบ ล้านไปจนถึง ยี่สิบ ล้านนะผมอันนี้คือค่าโดยเฉลี่ยนะ ซึ่งถ้าเทียบกับแก้วมังกรแล้วก็สับปะรดที่เล่นคู่กับสัตว์เลี้ยง epic เนี่ยอันนี้อาจจะดูทรงดีกว่านิดนึง เพราะว่าดอกบัวเนี่ยเล่นคู่กับสัตว์เลี้ยง epic หรือ legendary มันไม่ได้มีปัญหาเรื่องจังหวะ แล้วก็มันสามารถเล่นเป็นเซตเติมได้ ในขณะที่อีสองตัวนั้นเนี่ยแต้มมันห่างกันพอสมควรถ้าเทียบกับสัตว์เลี้ยง epic กับ legendary นะผมสำหรับการปรับรอบนี้ผมมองว่าค่อนข้างทำให้เห็นความต่างของสัตว์เลี้ยง epic กับ legendary มากขึ้นพอสมควรเลยนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยของดอกบัวเนี่ยสัตว์เลี้ยงสองตัวใช้งานแทบไม่ได้ต่างกันเลยนะผมคือดอกบัวเนี่ยบางทีถ้าเป็นในการเล่น Breakout เขาใช้สัตว์เลี้ยง epic กันด้วยซ้ำนะในสมัยก่อนเพราะว่า combo bonus มันบวกเยอะกว่าพอมันจบเนี่ยแต้มมันก็เลยใกล้เคียงกันนะผมแต่พอมาใน patch เนี้ยผมมองว่าดูต่างกันพอสมควรแล้ว เพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้าเป็น epic ข้อดีคือให้เลือดเร็วกว่า แต่ความสามารถในการให้แต้มเนี่ยค่อนข้างน้อยกว่ามากนะในขณะที่สัตว์เลี้ยง legendary เนี่ยแม้ cooldown จะนานกว่าก็จริงแต่ skill ต่อรอบเนี่ยค่อนข้างให้แต้มเยอะกว่าค่อนข้างชัดเจนมากนะทำให้การใช้งานผมมองว่าค่อนข้างมีความต่างในการใช้งานมากขึ้น ถ้าเทียบกับใน patch เก่าเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยถือว่าเป็นการมาให้เห็นข้อแตกต่างของตัวสัตว์เลี้ยง epic กับ legendary ให้เห็นชัดมากขึ้นนะผมเพราะว่าเรื่องข้อดีข้อเสียเรื่องสรุปดอกบัวเนี่ยผมพูดไปตั้งแต่คลิปก่อนแล้วเนาะโอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย